ทีวันนี้ไปคุยกันอีกไหมวะวันนี้ไปคุยกันอีกไหม
โอ้ย
เขาคุยกันทุกวัน
เออเออว่าเออวันอังคารอะเนาะ
ข้าวใหม่ปลามันไงมีช่วงโปรโมชั่น
เออเออเออใช่ใช่ใช่
โครโมชั่น
ทีวันนี้ไปคุยกันอีกไหมวะวันนี้ไปคุยกันอีกไหม
ขนาด นั่งข้างกันเลยอะ
โอ้ย
เขาคุยกันทุกวัน
เออเดี๋ยวมันก็หมดเดี๋ยวหมดช่วงโปรโมชั่นนี้ก็จะกลายเป็นคู่รักกันแบบสมบูรณ์ละ
ไงมีช่วงโปรโมชั่น
เออเออเออใช่ใช่ใช่
แล้วกูก็จะไม่เป็น
โครโม
แล้วกูก็จะไม่
ทีวันนี้ไปคุยกันอีกไหม
แล้วกูจะไม่เป็น
วะวันนี้ไปคุยกันอีกไหม
นั่งข้างกันเลย
เร็วเนาะเพิ่งเปิดเทอมเองพากันจะมีความรักและ
เขาคุยกันทุกวัน
ไม่อยากจะพูด
เดี๋ยวมันก็หมด
เหี้ยเลย
เดี๋ยวหมดช่วงโปรโม